สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เรามาพูดคุยกันต่อนะครับ ในขั้นตอนการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ประจำปีพ.ศ. 2565 ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล เทศบาล หรือเมืองพัทยานะครับ ในคลิปนี้เรามาพูดคุยกันต่อในขั้นตอนที่ 5 นะครับ ขั้นตอนที่ 5 การจัดทำบัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง และบัญชีรายการห้องชุด หรือพดส3และพดส4นั่นเองนะครับ สำหรับแนวทางการดำเนินการเนี่ยข้อ 5.1 ให้พนักงานสำรวจนำข้อมูลรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ได้จากการสำรวจเพิ่มเติมเนี่ยมาจัดทำบัญชีพดส3และพดส4เรียงลำดับตามรายชื่อของผู้เสียภาษีแยกตามประเภทของที่ดินและชื่ออาคารชุดดังนี้ วงเล็บ 1 ประเภทที่ดินเนี่ยให้เรียงลำดับจากที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์ก่อนที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ตามลำดับ ดังนี้ ก็ได้แก่โฉนดที่ดินหนังสือรับรองการทำประโยชน์นะครับได้แก่นส3หรือนส3ก หนังสือแสดงการทำประโยชน์ในที่ดินสปกกสน5นค3เป็นต้น หนังสือแสดงสิทธิ์ทำกินในเขตป่าสงวนแห่งชาติสทก ใบแจ้งการครอบครองที่ดินสค1และเอกสารราชการอื่นนะครับก็คือให้จัดเรียงลำดับนะครับ วงเล็บ2เนี่ยชื่ออาคารให้เรียงลำดับตามชื่ออาคารชุดเลขที่ของห้องชุด ข้อ 5.2 บัญชีพดส3และพดส4ที่พนักงานสำรวจจัดทำขึ้นให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยปิดประกาศไว้ณที่ทำการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อให้ประชาชนสามารถที่จะตรวจสอบเป็นเวลาไม่น้อยกว่า30วัน ทั้งนี้ห้ามมิให้เปิดเผยข้อมูลรายชื่อหมายเลขประจำตัวประชาชนของผู้เสียภาษีและก็ให้เร่งรัดปิดประกาศบัญชีดังกล่าวเนี่ยให้แล้วเสร็จภายในเดือนพฤศจิกายน 2564 หรือระยะเวลาที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขยายระยะเวลาดำเนินการตามกฎหมายนะครับ ต่อมาในข้อ 5.3 เพื่อให้การจัดเก็บภาษีประจำปีพ.ศ. 2565 เป็นไปด้วยความเรียบร้อย เป็นธรรมและถูกต้องตามความเป็นจริง ให้ท้องถิ่นจัดส่งข้อมูลรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างของผู้เสียภาษีแต่ละรายตามประกาศบัญชีตามข้อ 5.2 เนี่ยให้ผู้เสียภาษีทราบโดยตรงหรือส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับ โดยให้ส่งณภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่หรือสถานที่ทำการของผู้เสียภาษีรายนั้น หรือจะพิจารณาจัดส่งทางโทรสาร จดหมายอิเล็กทรอนิกส์ หรือจัดทำเป็นรูปแบบแอปพลิเคชัน การรับส่งข้อความผ่านสื่อคอมพิวเตอร์ หรือโทรศัพท์เคลื่อนที่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน โดยจัดทำเป็นประกาศปิดไว้ในที่เปิดเผย ณ สำนักงานหรือที่ทำการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และก็เผยแพร่ประกาศดังกล่าวเนี่ยให้ประชาชนทราบทางเว็บไซต์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆด้วยก็ได้ ทั้งนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถทำบันทึกข้อตกลงกับบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด หรือหน่วยงานอื่นที่ประกอบการเกี่ยวกับการจัดส่งพัสดุ หรือจัดส่งเอกสารต่างๆ ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดทำขึ้น และส่งให้กับผู้เสียภาษีได้ โดยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติตามมาตรา 30 แห่งพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพุทธศักราช 2562 ต่อมาข้อ 5.4 การส่งข้อมูลตามข้อ 5.3 เนี่ยให้ดำเนินการดังนี้ วงเล็บ 1 ระบุลำดับที่ตามบัญชีในประกาศขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น วงเล็บ 2 แจ้งผู้เสียภาษีให้ตรวจสอบความถูกต้อง ของข้อมูลหากเห็นว่าไม่ถูกต้องให้แจ้งผู้เสียภาษีทราบว่ามีสิทธิ์ยื่นคำร้องต่อผู้บริหารท้องถิ่นเพื่อแก้ไขให้ถูกต้องได้ และควรกำหนดระยะเวลาไม่น้อยกว่า 15 วันนับแต่วันที่ได้รับหนังสือ วงเล็บ 3 กรณีผู้เสียภาษีแจ้งความประสงค์ขอแก้ไขเพิ่มเติมบัญชีพดส3และพดส4เกินกว่าระยะเวลาที่กำหนดไว้ตามวงเล็บ 2 ท้องถิ่นสามารถพิจารณาดำเนินการได้เพื่อความถูกต้องและเป็นธรรมนะครับ ข้อ 5.5 ท้องถิ่นไม่ต้องจัดทำบัญชีพดส3พดส4เพื่อประกาศและจัดส่งให้ผู้เสียภาษีที่เคยดำเนินการมาแล้วในปีพ.ศ. 2563 และปีพ.ศ. 2564 นะครับนี่เป็น ขั้นตอนในขั้นตอนที่ 5 การจัดทำบัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างและบัญชีรายการห้องชุดนะครับหรือพดส3และพดส4นั่นเองนะครับ ในระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องในขั้นตอนที่5นะครับใน พระราชบัญญัติภาษีที่ดิน มาตรา 30 32 และ 34 นะครับ และในประกาศกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการดำเนินการตามพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง พุทธศักราช 2562 ข้อ 5 และในระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการดำเนินการตามพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพุทธศักราช 2562 ข้อ 23 24 และ 25 และหนังสือกระทรวงมหาดไทยที่มท 0808.3/ว 525 ลงวันที่ 16 มิถุนายน 2563 นะครับคุณผู้ชมก็ตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สืบค้นระเบียบกฎหมายหนังสือสั่งการดังกล่าวเนี่ยมาศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อมาในขั้นตอนที่ 6 การแก้ไขเปลี่ยนแปลงบัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง และบัญชีรายการห้องชุด หรือพดส3และพดส4เนี่ยนะครับ ข้อ 6.1 บัญชีพดส3และพดส4ที่ท้องถิ่นจัดทำขึ้นอาจแก้ไขได้ใน2กรณีดังนี้ กรณีที่1ก็คือท้องถิ่นเนี่ยตรวจสอบพบว่า มีบัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ได้ทำขึ้นไม่ถูกต้องตามความเป็นจริง ผู้บริหารท้องถิ่นมีอำนาจสั่งให้แก้ไขเพิ่มเติมบัญชีดังกล่าวได้นะครับ กรณีที่2ก็คือผู้เสียภาษีเนี่ยยื่นคำร้องต่อผู้บริหารท้องถิ่นเพื่อขอแก้ไขบัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนื่องจากเห็นว่าบัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ได้จัดทำขึ้นเนี่ยไม่ถูกต้องตามความเป็นจริงนะครับ ก็สามารถแก้ไข ทั้งในส่วนที่ท้องถิ่นตรวจสอบเอง หรือ ผู้เสียภาษีได้ยื่นคำร้องนะครับ ข้อ 6.2 เมื่อได้รับคำร้องขอแก้ไขบัญชีพดส3และพดส4จากผู้เสียภาษีแล้วเนี่ย ให้ผู้บริหารท้องถิ่นมีคำสั่งให้พนักงานสำรวจดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงข้อมูลที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเพื่อแก้ไขให้ถูกต้องต่อไปนะครับ 6.3 เมื่อตรวจสอบ ข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยผลเป็นประการใดให้แจ้งผู้เสียภาษีทราบภายใน30วันนับแต่วันที่ได้รับคำร้องจากผู้เสียภาษี ทั้งนี้วิธีการแจ้งเนี่ยก็ให้ดำเนินการเช่นเดียวกับการจัดส่งรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างตามข้อ 5.3 6.4 กรณีที่ข้อมูลไม่ถูกต้องให้ผู้บริหารท้องถิ่นแก้ไขเพิ่มเติมบัญชีพดส3และพดส4โดยไม่ต้องปิดประกาศและจัดส่งบัญชีที่แก้ไขเพิ่มเติมนั้นให้ผู้เสียภาษีทราบ นะครับ ในระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องในขั้นตอนที่6นี้นะครับก็คือในเรื่องของการแก้ไขเปลี่ยนแปลงบัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างบัญชีรายการห้องชุดนะครับ ในพระราชบัญญัติภาษีที่ดินมาตรา31และมาตรา32นะครับ นี่เป็น ขั้นตอนที่6นะครับ ต่อมานะครับในขั้นตอนที่7การแจ้งเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ การแจ้งเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์นะครับ ข้อ 7.1 เนี่ยหากท้องถิ่นสำรวจรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างแล้ว ต่อมาผู้เสียภาษีได้เปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้าง ให้ผู้เสียภาษีแจ้งการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดิน หรือสิ่งปลูกสร้างต่อท้องถิ่นภายใน 60 วันนะครับ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ นับแต่วันที่เปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ หรือวันที่ผู้เสียภาษีรู้ถึงเหตุดังกล่าว นะครับ ตามแบบแจ้งพดส5 7.2 วิธีการแจ้งเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ นอกจากผู้เสียภาษีจะแจ้งการเปลี่ยนแปลงโดย ยื่นแบบแจ้งเปลี่ยนแปลงที่สำนักงาน หรือที่ทำการของท้องถิ่นแล้วเนี่ยก็อาจจะแจ้งเปลี่ยนแปลงผ่านทางโทรสาร จดหมายอิเล็กทรอนิกส์ หรือจัดทำเป็นรูปแบบแอปพลิเคชัน การรับส่งข้อความผ่านสื่อคอมพิวเตอร์ หรือโทรศัพท์เคลื่อนที่ โดยให้ประกาศให้ประชาชนทราบถึงวิธีการที่จะต้องแจ้งดังกล่าวในที่เปิดเผยด้วยนะครับ ณสำนักงานหรือที่ทำการของท้องถิ่น และเผยแพร่ประกาศดังกล่าวทางเว็บไซต์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆ 7.3 เมื่อได้รับแจ้งการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์จากผู้เสียภาษีแล้วเนี่ย ให้ผู้บริหารท้องถิ่นตรวจสอบ และก็มีคำสั่งแก้ไขเพิ่มเติม บัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพดส3บัญชีรายการอาคารชุดพดส4รวมถึงบัญชีราคาประเมินทุนทรัพย์พดส1พดส2เพื่อประเมินภาษีตาม การใช้ประโยชน์ในปีถัดไป ทั้งนี้บัญชีพดส3และพดส4ที่ได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมแล้วเนี่ยไม่ต้องปิดประกาศและจัดส่งให้ผู้เสียภาษีรายนั้นทราบอีกนะครับ ในขั้นตอนที่7เนี่ยการแจ้งเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์เนี่ยนะครับกฎหมายที่เกี่ยวข้องในพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างมาตรา 33 มาตรา 34 และในประกาศกระทรวงมหาดไทยเรื่องการดำเนินการตามพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ข้อ 4 ข้อ 5 และข้อ 9 นะครับ สำหรับขั้นตอนการ จัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำปี 2565 ก็ยังมีรายละเอียดอีกค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้ามาเรียนรู้กันต่อนะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ